กรรชัยกำเนิดพลอยนะครับตัวพี่เองเนี่ยทำงานเยอะมากใครไม่เป็นไม่รู้นี่คือสาเหตุสำคัญว่าทำไมพี่ถึงมาสนใจตัวเองเรื่องราวของระบบทางเดินอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกี่ยวข้องกับกรดไหลย้อนฮาชิเนี่ยนะครับเขามีผลิตภัณฑ์สามตัวหลักๆนะครับตัวแรกนี่นะฮะที่จะแนะนำก็คือ จี อาร์ ดี คนที่เป็นกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะเวลาที่จะเลอหรือจะผายลมเนี่ยมันลำบากมันไม่ออกเพราะฉะนั้นต้องขับลมออกจากกระเพาะนะครับด้วย จี อาร์ ดี ครับอีกตัวหนึ่งนะครับของฮาชิก็คือตัวนี้ครับนี่คือ ยู อาร์ ดี นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในกระเพาะของเราเนี่ยจะมีเป็นเมือกๆเนี่ยนะฮะที่เขาไปเคลือบกระเพาะเอาไว้ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคกระเพาะไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้เนี่ยมันจะลดลงไปเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเติมเมือกเหล่านี้หรือว่าฟิล์มเหล่านี้เนี่ยไปเคลือบกระเพาะเราไว้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้ครับ พี อาร์ ดี นะครับเขาสามารถช่วยเหลือคุณเนี่ยนะฮะให้คุณถ่ายอย่างเป็นธรรมชาติได้บอกเลยว่ามันไม่ใช่ยาถ่ายแต่มันคือจุลินทรีย์นะครับซึ่งมีอยู่ในนี้เนี่ยนะฮะหนึ่งซองนะฮะ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านตัวเพราะฉะนั้นจำเป็นจริงๆนะครับที่ควรจะต้องกระตุ้นลำไส้ของคุณแบบธรรมชาตินะครับเราสามารถมั่นใจมาตรฐานโรงงานผลิตได้เลยนะครับเพราะว่าฮาชิเนี่ยเขาผลิตโดยโรงงานที่มีมาตรฐานส่งออกทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วยด้วยความปลอดภัยสูงสุดในการผลิตนะฮะนั่นก็คือ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน และที่สำคัญนะครับความใส่ใจของผู้บริหารในทุกขั้นตอนนะครับเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาดีนะครับดังนั้นมั่นใจได้แน่นอนครับว่าฮาชิเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและก็ปลอดภัยครับ